ไปเลือกออกมา
ป๊าดเดินทางมาตั้งไกล
เออเก็บกดติลูก
จะมาให้เดียวใดเปลี่ยวเปล่าไม่ได้
อันนี้แม่ว่าได้สอน
เอาแม่
อะไร
สอนทั้งหมดเลยนะ
แม่ไม่ได้สอน
ถ้าไม่ได้แอนออลีสอนยูริไม่ได้แบบนี้นะ
พระเอกมาแล้วนี่พระเอกมาแล้ว
นี่ไง
อันนี้ลูกสาว
นี่พระเอกข้างหลังเออนี่แหละนี่นี่เออสวนเลย
นี่ลอง
สวนเลยเออ
หอมสิ
สวนเลย
หอมแก้มหอมแก้มหอมแก้มหอม
เดี๋ยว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 
อยู่
อะไร
เฮ้ยเอาจริงเหรอเอาจริงเหรอ
มันไม่ได้สมบูรณ์
เดี๋ยวพระเอกมานี่ก่อนพระเอก
มันไม่ได้สมบูรณ์มึงต้องเป็นพอไส้
ต้องถอดเสื้อโชว์กล้ามนม
ถอด เสื้อก่อนเออโชว์กล้ามก่อน
ต้องโชว์กล้ามนม
มึงเสียกู
บิ๊ก
เดี๋ยวรับตาก่อนนะเอกรับตาก่อนนะครับเพื่อที่จะเจอเจอพี่จะเจอพระเอกเปิดพระอบออกมา
โอ้ยเนาะ
ขอดนตรีประกอบครับ one two three ไป
ขอดนตรีเซ็กซี่นะคะ
มีอยู่
นมไข่ไงดิ
มึงถอดเลยเออมึงก็
เฮ้ย
เอาโลด
โอ้
เอาโลด
ฟงออกอีกซะ
ก็เลยมาเสียเที่ยวเนาะ
นี่แม่ลูก
มาบอลเล่นบ้านเล่นเมืองเขาได้ทักเนี่ย
สู้เขาลูกนี่
ระยะทาง
ตายบ่
มันไกลห่างส่วนที่หอดเฮือนเฮา เอาหุ่นไว้หลาย เอาหูอยู่ดอกว่าเป็นลูกกระใส่เอาใส่เอา
แม่ใส่ได้นะ
ทั้งสี่หักเออ เออรถเฮากะห้างจูงมาหมากะเฮา หูก็อือหิวก็หิวเขา โอ้ยเหือ
เป็นหยัง
เหือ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  ไปพอหมกหวกเอาไปฝากป้าป้าไปนาเลยให้ไปหน้าหัว กับรถเสือกอย่างหัวแหกลง เลยห้างมันแหกหอบขึ้น
โอ้ยไปเป็นหยังเดี๋ยวนี้
โต๊ะคำหักหัวอะไรมาหอทำบนโต๊ะคำหอเปียกหอดโมกหัว หอมกหวกเอาไปฝากป้าป้าไปนาเลยให้ไปหน้าหัว กับรถเสือกอย่างหัวแหกลงแหกหัวรถกะเลยห้างมันแหกหอบขึ้นเนื้อเพื่อฝ่าหอบเพื่อคนจากโต๊ะคำหักหัวอะไรมาหอทำคนโต๊ะคำเอาเปียกหอดนกหัวน้ำพอน้ำหอมหัวไฟยุดหัวน้ำหงอย่าดู
ไฟป่าแล้วหูบ่หู
ว่าหอมบกไปป่าป่าไปป่าแล้วหูบ่หู
ว่า
หอมบกหัว
ไปป่าป่า
พูดว่าละป้า
ผู้ใดป้า
มาป่าอีหยัง
ผู้สาวไอ้ายด้วยนั่น สวดๆครับพี่น้องครับโอ้ย ครับผมให้บอกอีกรอบนึงกระตื้นตันอีกรอบนะครับ ขอบคุณบัตร สี่พันแปดร้อย ใบในกลุ่มนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเสียงอ่อนวอนแฟนและกะศิลปินรับเชิญของเราทุกท่านในวันนี้ ศิลปินทุกท่านจะอยู่ไม่ได้ขันขาดแฟนเพลง ขาดกำลังใจไป
แมนค่ะ
สำหรับการแสดงของเฮาน้องแอนน้องมือนี้เพราะว่าจะเป็นท็อปแอนหรือว่าทุกคนก็ตาม
แม่นค่ะ
มีผิดพลาดแน่นอนครับ ขอโทษขออภัยแฟนๆหลายๆเด้อครับเด้อ
แมนค่ะ อันนี้ก็คือไลฟ์สดพี่น้องค่ะผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยทุกๆท่านด้วยนะคะมื้อนี้สิ่งที่ทุกๆคนตั้งใจก็คือ ความม่วนความซืน
แมนครับ
มันก็มีเป็นธรรมดาขนาดสิผิดพลาดตรงใดเนาะเนาะพี่น้องเอาไว้ติดตาม อี พี หน้า
ครับครับ
เฮาก็สิเก็บตรงนี้กลับไปปรับปรุงคือเก่า
แมนครับน้อมรับทุกคำติชมครับ
ค่ะ
และพร้อมแก้ไขเสมอครับ
ใช่แล้ว
มื้อนี้หวังว่าแฟนเพลงที่เบิงอยู่ทั้งบ้านสิมีความสุขกันบ่หลายกันหน่อยละพวกเข้าศิลปินทุกคนก็ดีใจที่ทุกคนมาให้กำลังใจละกะ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เออบักลาเฮ็ดดีเฮ็ดดี
หาพันกดคิวป่ะเนี่ย
เอาอาจารย์ จวดให้ฟ้อนฟ้อนส่งท้ายฟ้
เจอกันใหม่อี พีหน้าค่ะ
เชิดมาเชิดมาเชิดมาให้ฟ้อน
เสียงอ่อนวอนแฟน พี่น้องอย่าถิ่มอย่าปากันเด้อจ้า
เอาฟอดส่งท้ายเด้อฟอดส่งท้ายเด้อ
พี่น้องมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยนอนหลับฝันดีกันสุขุสุขคนจ้า
และที่สำคัญครับ Happy Valentine's Day ครับ
มีความสุขหลายๆเด้อทุกคนเลย
ขอเสียงคนโสดหน่อยจ้า
ขอบคุณคุณครูธีรยาด้วยนะครับ สุขสันต์วันเกิดครูธีด้วยนะครับ
อีหลีติ
วันเกิดเล่าบ่แม่นวันอันนั้นดอก
โอวันเกิด
คุณครูธีรยานะคะ
ขอบคุณทีมงาน พี่ๆเบื้องหลังด้วย ครูฝึกอาจารย์นักดนตรี
แล้วเกิดทุกมือเลยพี่
ขอบคุณพี่ต้องแม่อ่านด้วยนะคะ ขอบคุณครูทีครูเต้ย ขอบคุณทุกๆฝ่ายเลยแดนเซอร์ น้องๆนางรำด้วยนะคะ
ขอบคุณพี่โตโต้แก๊งคอ
ใช่ค่ะ พี่โตโต้
พี่ซองเบียร์ด้วยนะคะ
ผู้ใดอีก ผู้ใดอีก
ทีมงานตากล้อง
ทีมงานตากล้องทีมงานอาจารย์ไฟแสงสีเสียง เอ็ม เค Studio
ขอบคุณแม่ใหม่แกเฟ่นะคะ
ถือว่าดิ เออ แล้วเหลืออยู่แล้ว
ตูมทีมแดนเซอร์
คอตูม เจอกันใหม่ อี พี หน้าเนาะ เสียงอ้อนวอนแฟนมี อี พี ห้าไหมคะ
มี อี พี ห้าแน่นอนครับหาโอกาสก่อน
น้องอย่าเต้นข้างไหล
ป้าแดนเซอร์ไหมเนี่ยเอ๊ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ราตรีสวัสดิ์นะคะ